สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะพามาทานของว่างรอบดึกนะคะ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นปลาหมึกบดนะคะ ก็จะมีหลายราคาค่ะไม้ละ 20 30 ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นตัวละ 10 บาทนะคะ ราคาก็ไม่แพงเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะพ่อค้าก็จะนำตัวปลาหมึกนะคะ มาย่างในเตาถ่านแบบนี้นะคะนี่ค่ะพลิกไปพลิกมาค่ะ ใครสนใจหารับประทานได้นะคะ อยู่ที่หน้าเซเว่นค่ะ เขตอุตสาหกรรมสุรานารีนะคะ เมื่อย่างจนหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็จะทำการบดนะคะ ใส่เข้าไปในเครื่องแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการบดได้เลยค่ะ นี่นะคะหมุนหมุนหมุนเข้าไปค่ะตัวปลาหมึกเขาก็จะยืดยาวแบนๆแบบนี้นะคะ ปรับระดับความแน่นเข้าไปค่ะ นี่ค่ะก็จะได้กับปลาหมึกบดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ทำในส่วนของน้ำจิ้มค่ะ เทน้ำเชื่อมลงไปในกระปุกแบบนี้นะคะ ตามด้วยถั่วลิสงบดค่ะ แล้วก็พริกป่นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ปลาหมึกบดอร่อยๆแล้วนะคะ